วันนี้เราอยู่ที่ตลาดนัดมะพร้าวนะคะ ตลาดขายสินค้ามือสองของเมืองยะลาที่ใหญ่ที่สุดในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ถ้าจะมาเที่ยวตลาดนัดมะพร้าวตลาดสินค้ามือสองแห่งนี้ไม่ยากนะคะ ยึดสถานีรถไฟยะลาเป็นหลักนะคะ จะเดินทางมาโดยทางรถไฟหรือรถโดยสารทุกชนิดรถสองแถวรถแท็กซี่รถตู้ก็คือลงหน้าสถานีรถไฟยะลาแล้วก็เดินเลียบทางริมทางรถไฟมาได้เลยนะคะ อยู่ห่างจากตัวสถานีรถไฟยะลาประมาณ ร้อยเมตรนะคะ ตลาดนัดมะพร้าวเปิดตลาดวันอังคาร วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะคะ เช้าจนถึงบ่ายนะคะ หลักๆก็จะเป็นเสื้อผ้ามือสองนะคะ มีคนมาหาซื้อเสื้อแบรนด์ดังได้ในราคาถูกๆนะคะ ราคาข้าวยำราคาหลักสิบ พวกยีนยีนรีวายยีนแดงหรืออะไรก็มีขายนะคะมือสอง ตลาดนัดแห่งนี้ตลาดนัดมะพร้าวนะคะตลาดขายสินค้ามือสองถึงแม้ว่าจะส่วนใหญ่เป็นพี่น้องมุสลิมที่มาขายซะแปดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่เราก็อยู่ร่วมกันได้นะคะตลาดนัดแห่งนี้จะอยู่หน้าวัดยะลาธรรมรามนะคะเวลาทางวัดมี งานวันสำคัญตามประเพณี ก็จะมีเจ้าหน้าที่ของที่ดูแลส่วนของตลาดนัดมะพร้าวมาช่วยดูแลการจราจรให้ด้วยนะคะ เพื่อว่าให้พุทธศาสนิกชนได้เข้าไปปฏิบัติศาสนกิจตามวัฒนธรรมประเพณีได้ความสะดวกนะคะ มีขายสินค้ามือสองทุกอย่างเนี่ยนะคะ กางเกงคาโก้ร้านนี้เก๋ๆนะคะ กางเกงพวกนี้มือสองหรือว่าตัดเย็บเองคะเนี่ย เป็นผ้ามือสองแล้วมาตัดเย็บใหม่เหรอคะตัวเท่าไหร่ได้คะเนี่ย อ๋อเขาเอาผ้ามือสองแล้วมาตัดเย็บเป็นกางเกงคาโก้ใหม่นะคะก็เก๋ๆดีนะคะไม่ซ้ำแบบใคร ตัวเดียวแบบว่าตัวเดียวใช่ไหม <laughs> เอกลักษณ์เลย อันนี้จะขายรองเท้ามือสองนะคะ เออ จอดรถก็ขายได้นะคะ ตลาดนัดอยู่หน้าวัดนะคะ ตรงนี้ขายของเล่นมือสองนะคะ มีของใหม่ด้วยนะคะ เสื้อผ้ามือสองด้วย เยอะแยะเลยนะคะ ร้านนี้ขายของเยอะนะคะ เป็นสินค้ามือสองหมด มีหลายอย่างให้เลือก แล้วของตรงนี้คือชิ้นเท่าไหร่คะ อ๋อ ตรงนี้จะมีหลายราคานะคะ ส่วนเสื้อผ้าในกองนั่นคือตัวละยี่สิบจะกางเกงยีนหรืออะไรก็ตัวยี่สิบบาทนะคะ ลูกไม้อะไรก็ตัวละยี่สิบนะคะ ร้านนี้ขายแว่นตาค่ะ อันนี้ของใหม่ อันนี้จะเป็นของใหม่นะคะ ร้านนี้จะเน้นไปทางหมวกนะคะ ใบละยี่สิบบาท หมวกสวยๆเก๋ๆนะคะใบละยี่สิบ ขายเสื้อผ้า หลากหลายอย่างนะคะ เคยเห็นมีคนมาซื้อแบบได้เครื่องเหมือนแก้วไวน์นะคะ เหมือนยุคอัศวินโลกกลมอะมาได้จากตลาดนัดมะพร้าว เหมือนเป็นของโบราณทางยุโรปบางทีเขาใส่กระสอบแล้วก็มาถึงนี่ อันนี้น่าจะเป็นของใหม่นะคะ ร้านนี้ขายของเล่นอย่างเดียวเหรอคะ ขายกำหนดชิ้นเท่าไหร่คะหรือว่าแล้วแต่ราคา อ๋อ มีให้เลือกหลายแบบนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบเหมือนของโบราณหลุดๆมาด้วยนะคะ คือตาดีก็ได้อยากได้ของดีๆกลับบ้านไป อันนี้จะชำรุด คล้ายเป็นพระพิฆเนศนะคะ อันนี้เขาหัก ถ้าไปซ่อมแซมก็ได้นะคะเนี่ย เป็นแมวคู่สวยเลย คือมาเลือกๆก็จะได้ของดีๆกลับไปนะคะ แต่อาจจะต้องไปซ่อมแซมเพราะชำรุด อันนี้ก็เก๋นะคะ มีภาพเก่าๆด้วยภาพเขียนเก่าๆ คนที่จะหาซื้อภาพสวยๆไปประดับบ้านหาตรงนี้ก็ได้ถูกๆนะคะ บางอันก็ไม่ได้เก่านะคะมีติดราคามาด้วย คนจะหาซื้อภาพสวยๆไปประดับบ้านมาตรงนี้ได้เลย สวยนะคะ ร้านนี้น่าสนใจนะคะ อย่างอันนี้เหยือกอะไรก็ไม่รู้ สวยอะ คือเป็นของแปลกๆนะคะเอาไปประดับบ้านได้ นี่อย่างชุดนี้เก๋นะคะเนี่ย โคมไฟ อันนี้ก็หายากนิดนึง อันนี้ที่เห็นไม่แน่ใจว่าทำอะไรนะคะ เป็นแก้วสูงอะ สวยนะคะเนี่ย ข้างหน้าได้ของแปลกๆนะคะ นี่ที่ทับกระดาษ นี่ก็สวยนะคะ เป็นจานนะคะเนี่ย เออสวยค่ะ อันนี้ข้างล่างเป็นถาด อันนี้เป็นซันตาคลอสนะคะ สวยนะคะซันตาคลอส โซนนี้เป็นแว่นตานะคะ เออขายของมือสองครบทุกอย่างเลย หลากหลายมากร้านนี้ นี่เป็นพวกเคสโทรศัพท์ กระเป๋ามือสองหลายราคานะคะ เก๋ๆเลือกดีๆบางคนได้แบรนด์ดังมานะคะ อันนี้ลูกเท่าไหร่คะเนี่ย
ไปไหนคะ
ใบนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
วันนี้สองร้อยแปดสิบค่ะ มีเป้ด้วย
ยี่ห้อเปาๆนะคะ ถ้าอยากได้กระเป๋าเก๋ๆก็ต้องมาตรงนี้เลยนะคะ เอามีเป้แบบนั้นด้วยนะคะ คนที่ชอบสไตล์อย่างนี้ก็มาได้เลย
มีหลากหลายนะคะ
เป้ประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
เป้มีอันสามร้อยแล้วแต่ค่ะ
มาคุยราคากับแม่ค้าได้เลยนะคะ กระเป๋าเก๋ๆเยอะเลย ร้านนี้ขายนาฬิกามือสองนะคะ อ๋อ มีนาฬิกาพกด้วย ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะนาฬิกาพก
น่าใช้
มันเป็นแบรนด์อะไรคะน่ะยี่ห้ออะไรคะ
มันเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นครับ
อ๋อโอเค มีกุชชี่ด้วย เนี่ยนาฬิกาพกสวยมากเลยนะคะ
มันไม่มีฮะ
ไม่พูดว่าสวยมาก สวยนะคะเนี่ย
เปิดหน้าแล้วก็เปิดอีกทีนึงหน้ากูเปิดดูตูดไงยี่ห้อแล้วก็
เท่าไหร่คะเนี่ย นี่เขาจะขายเหรียญโบราณนะคะ เหรียญหายาก พวกพวกเหรียญหายากนะคะ อันนั้นจะเป็นหินเป็นแหวนหินซึ่งมาจากอาหรับนะคะ ช่วงตอซอลายอนนี่จะขายดี กางเกงยีนเยอะมากนะคะ คือไม่ใช่เฉพาะแผง แม้แต่ละบ้านเรือนที่อยู่แถวนี้ก็จะเป็นขายสินค้ามือสองหมดนะคะ รีไวห้าศูนย์หนึ่งอะไรก็มาได้เลยนะคะ เสียงดังๆหน่อย
หลักดังหลักดัง
เออ
หลักดังเลย
เดินจะเหนื่อยแล้วเนี่ย
ได้ยังได้ยังพี่
เปล่ามาถ่ายอย่างเดียว
ถ่ายเลยพี่ถ่ายเลยหลักดังนะ
เออ จะหากางเกงคาโก้กางเกงลายพรางกางเกงยีนมาได้เลยนะคะราคาไม่แพง พวก Heavy Rock นะคะ สาย shopper พวกนี้มาได้นะคะ มีเสื้อหลากหลายแบบที่ต้องการ สองตัวเก้าสิบสามตัวร้อย ซื้อไปใส่ทำงานได้นะคะ ตัวละสามสิบสองตัวห้าสิบกางเกงก็ตัวละสี่สิบสามตัวร้อย อันนี้เสื้อตัวละยี่สิบ ตลาดนัดอยู่ติดทางรถไฟนะคะรถไฟกำลังมา ตลาดจะอยู่ริมทางรถไฟนะคะ อยู่ข้างสถานีรถไฟยะลา ยึดสถานีรถไฟยะลาเป็นหลักเลยนะคะพอถึงหน้าสถานีรถไฟยะลา แล้วก็เลี้ยวมาประมาณร้อยเมตรก็ถึงตลาดนัดมะพร้าวแล้วนะคะเนี่ยใครจะหาเสื้อแจ็คเก็ตสวยๆนะคะ มีหลากหลายแบบ ให้เลือก แถวนี้จะเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ ให้หาเสื้อยืด สไตล์มินิมอลก็มาที่นี่ได้เลยนะคะน่ารักน่ารักก็มีเยอะ
สาวทำข้าวเท่าแกหน่อยนี่เท่าแกทำข้าวเท่าแกหน่อย ออกในช่องไหน
อันนี้มีขายสูทด้วยนะคะ เออสูทสูทตัวละร้อยยี่เองนะคะ อ๋อเป็นแบบแฟชั่นตัวละหกสิบเองค่ะมาซื้อเลย ใครที่ต้องการเสื้อสูทหลากหลายแบบนะคะตัวละหกสิบไม่แพง เนี่ยเยอะแยะเลย ไปซักแห้งสักหน่อยก็เก๋แล้วนะคะ ยังไม่หมดแค่นี้นะคะข้างในยังมีอีกค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันต่อนะคะ บ้านเรือนแถวนี้จะขายสินค้ามือสองหมดนะคะถ้าคิดจะมาช้อปปิ้งตลาดนัดมะพร้าวในเก้าโมงเลยนะคะเที่ยงไม่ว่าจะเดินหมดหรือเปล่าถ้าตั้งใจซื้อของตั้งใจเลือกนะคะ เก้าโมงมาสตาร์ทเริ่มได้เลยนะคะคนมาบางของครบ กางเกงวอร์มตัวละยี่สิบ คือตลาดนัดมะพร้าวส่วนที่เป็นแผงที่จะเปิดเอ่อตรงถนนคนเดินน่าจะเปิดเฉพาะอังคารพฤหัสเสาร์แต่ร้านค้าที่เป็นบ้านเรือนแถวนี้จะขายทุกวันนะคะ ถึงไม่ใช่วันนัดก็มาเลือกซื้อได้นะคะ ร้านนี้จะขายรองเท้าในร้านนี้เป็น ในร้านนี้เป็นรองเท้าใหม่หรือมือสองคะรองเท้าใหม่ใช่ไหมคะเอามือสองในร้านเป็นรองเท้ามือสองนะคะยังดูใหม่อยู่เลยนะคะ ใครอยากได้รองเท้าหัวโตเลยมาดูได้ รองเท้ามือสองสภาพดีๆมีเยอะนะคะรองเท้าเด็กก็มีมาดูได้นะคะ อ๋อมือหนึ่งมือสองค่ะสองอย่าง ร้านนี้ขายเป้นะคะ เป้รองเท้ามีเยอะนะคะ อันนี้จะเป็นของมือสองนะคะ ชิ้นเท่าไหร่คะ
อันนี้สี่ใบร้อย
อ๋อสี่ใบร้อยนะคะถ้าใครอยากหาปลอกหมอนมือสองนะคะลายน่ารักน่ารัก อ่านี่ขายผ้าม่านมือสองนะคะ ถ้าอยากจะหาผ้าม่านนะคะ สวยๆยังสภาพดีอยู่เลยนะคะคู่ละร้อยเองผ้าม่านมือสองนะคะ ตรงนั้นข้างในสี่สามสิบบาทเองอะเลยนะคะสามสิบบาทเองทั้งราวเลย ยังสภาพดีสวยอยู่เลยนะคะ ใครอยากเปลี่ยนผ้าม่านมาดูได้นะคะ
วันนี้นะวันนี้นี่เราขับรถมาเท่าไหร่
กระเป๋าเดินทางก็มาดูได้เลยนะคะ นั่นใบเท่าไหร่คะที่น้องหยิบ
ร้อยแปดสิบครับ
อ๋อร้อยแปดสิบเองนะคะกระเป๋าเดินทางใครจะไปไหนได้ใบนี้ละคะ
นี่เหรอที่สองร้อย
อ๋อ
ราคาไม่สูงครับ
ใช่
มือสอง
ใครจะเดินทางก็มาดูกระเป๋าเดินทางมือสองได้ที่นี่เลยนะคะสวยๆด้วยราคาไม่แพง หลักร้อยต้นๆนะคะ ร้านนี้ขายผ้าขนหนูมือสองนะคะผืนใหญ่หกสิบเอง ชุดเดรสสวยๆก็มานะคะ จะไปเอ่อตลาดนัดมะพร้าวนี่มีตลอดสายเลยนะคะริมทางรถไฟแล้วก็ส่วนอีกด้านหนึ่งก็คือไปจนทะลุถนนวิทูลอุทิศสิบเลยนะคะ เรียกว่าเกินน่าเกินสองร้อยล้านนะคะ บ้านเรือนแถวนี้คือไม่ใช่วันนัดก็เปิดขายนะคะ มีผ้าม่านมือสองด้วยนะคะ ใครจะแต่งบ้านอะไรก็มาได้ ตลาดนัดมะพร้าวโซนนี้นะคะถ้าไปสุดทางก็คือไปทะลุถนนวิทูลอุทิศสิบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ